มหาธรรมกายเจดีย์ศูนย์รวมองค์พระธรรมกายประจำตัวกว่า1 ล้านองค์ มหาธรรมกายเจดีย์ศูนย์รวมแห่งการสร้างคนให้เป็นคนดี มหาธรรมกายเจดีย์ศูนย์กลางแห่งการสร้างสันติภาพโลก ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมกันสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว จารึกชื่อไว้ที่ฐานองค์พระให้กับตัวท่านและบุคคลอันเป็นที่รัก และร่วมกันมาเติมบุญเติมองค์พระให้เต็มองค์ภายในวันที่ 22 เมษายนนี้ เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 67 ปี สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ประสานงานภาคทุกภาคที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 มาร่วมกันสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา ศูนย์กลางในการสร้างคนให้เป็นคนดี ศูนย์กลางของสันติภาพโลก มหาธรรมกายเจดีย์